สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับความผิดปกติของต่อมไร้ท่อที่พบบ่อย โดยเฉพาะในผู้หญิง นั่นคือ โรคไทรอยด์เป็นพิษ หรือ Hyperthyroidism ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายมีฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไป จนส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานเกือบทุกส่วนของร่างกาย คำถามสำคัญวันนี้คือ โรคไทรอยด์เป็นพิษเกิดจากอะไร อาการบ่งชี้ที่ต้องสังเกตมีอะไรบ้าง และแนวทางการรักษาที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์เป็นอย่างไร การรู้เท่าทันสัญญาณของภาวะไทรอยด์ทำงานหนักเกินไป จะช่วยให้คุณสามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ ส่วนที่ 1 ข้อเท็จจริงของโรคไทรอยด์เป็นพิษและสาเหตุ ต่อมไทรอยด์ที่บริเวณลำคอทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์หรือไทรอยด์ฮอร์โมน ซึ่งเปรียบเสมือนตัวเร่งการเผาผลาญและการทำงานของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย เมื่อมีฮอร์โมนมากเกินไป ทุกอย่างในร่างกายจึงทำงานเร็วกว่าปกติ สาเหตุหลักคือโรคเกรฟส์ ข้อเท็จจริง สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของโรคไทรอยด์เป็นพิษคือโรคเกรฟส์หรือโรคภูมิต้านทานตนเอง ที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายสร้างสารมากระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนออกมาอย่างต่อเนื่อง สาเหตุอื่น ๆ ภาวะก้อนเนื้อในต่อมไทรอยด์ที่ผลิตฮอร์โมนเอง หรือ Toxic Nodular Goiter การได้รับยาหรือสารไอโอดีนมากเกินไป ส่วนที่ 2 อาการบ่งชี้ของภาวะเผาผลาญสูงเกินไป อาการของโรคไทรอยด์เป็นพิษ สะท้อนถึงการที่ระบบเผาผลาญและระบบประสาทถูกกระตุ้นมากเกินไป อาการทางระบบหัวใจและหลอดเลือด ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ แม้ในขณะพักผ่อน อาการทางระบบประสาทและอารมณ์ ขี้ร้อน เหงื่อออกมากผิดปกติ ร่างกายรู้สึกร้อนอยู่ตลอดเวลา มือสั่น มีอาการมือสั่นเล็กน้อย หรือรู้สึกกระสับกระส่าย กระวนกระวาย หงุดหงิดง่าย อาการทางร่างกายและน้ำหนัก น้ำหนักลดลง แม้ว่าจะรับประทานอาหารได้มากหรือมากขึ้นกว่าปกติก็ตาม ต่อมไทรอยด์โต หรือคอพอก อาจคลำพบก้อนบริเวณลำคอส่วนหน้า อาการเฉพาะของโรคเกรฟส์ ตาปน หรือ exophthalmos อาจมีอาการตาปน หรือตาแห้งร่วมด้วย ส่วนที่ 3 แนวทางการรักษาที่ถูกต้อง การรักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษ มีเป้าหมายเพื่อลดการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์และควบคุมอาการ การรักษาด้วยยา หรือ anti-thyroid drugs ข้อเท็จจริงคือ เป็นการรักษาเบื้องต้นโดยใช้ยาเช่น มีไทมาโซลเพื่อยับยั้งการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ของต่อมไทรอยด์ใช้เวลาในการรักษาต่อเนื่องนาน 1-2 ปี การรักษาด้วยสารกัมมันตรังสี หรือ radioactive iodine therapy ผู้ป่วยจะรับประทานไอโอดีนกัมมันตรังสี ซึ่งจะไปทำลายเซลล์ไทรอยด์บางส่วนที่ทำงานมากเกินไป เป็นวิธีที่ได้ผลดี และมักใช้ในผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อยา การผ่าตัดหรือ surgery การผ่าตัดเอาต่อมไทรอยด์บางส่วนหรือทั้งหมดออก มักใช้ในผู้ป่วยที่มีก้อนไทรอยด์ขนาดใหญ่ หรือในรายที่ไม่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่นได้ สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษ โรคนี้เกิดจากต่อมไทรอยด์ทำงานหนักเกินไป โดยมีสาเหตุหลักคือโรคเกรฟส์ อาการบ่งชี้คือ ใจสั่น น้ำหนักลด ขี้ร้อน เหงื่อออกมากผิดปกติ และอาจมีตาปน แนวทางการรักษาหลักคือ การใช้ยาต้านไทรอยด์ การให้ไอโอดีนกัมมันตรังสี หรือการผ่าตัด ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์และคุณมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณมีอาการใจสั่นผิดปกติ น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดหาระดับฮอร์โมน T3 T4 และ TSH ทันทีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ